สวัสดีครับผมช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับ ครับงานที่เราเจอวันนี้นะครับผมเป็นงาน ต่อสายแพรนะครับทีนี้ลูกค้าเคยติดต่อเข้ามา หาเราแล้วนะครับ แต่ว่าลูกค้าก็ หายไปเลยนะครับผมนะครับ แล้วลูกค้าก็ติดต่อเข้ามาอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็ เดินทางมาหาเรานะครับผมจากต่างจังหวัดนะนะครับผม นะครับทีนี้ในเคสนี้นะครับเป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ ยากและใช้การวิเคราะห์นะครับ นะจริงๆมองแล้วเหมือนจะไม่มีอะไรยุ่งยากนะฮะแต่ว่าในเคสนี้ ตัว ซ็อกเก็ตเนี่ยนะครับที่ลูกค้าถอดออกไปก็คือมาหาผมในสภาพนี้เลยนะ ลูกค้าถอดออกไปนะครับ แล้วก็ ลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็หาอะไหล่ไม่ได้นะครับ ลูกค้าตะเวนถามหลายที่แล้วนะครับไม่มีใครรับทำนะครับลูกค้าก็เลย นะครับติดต่อเรามาอีกทีหนึ่งนะครับก็เดินทางมาทำ นะครับ แต่ในเคสนี้นะครับลูกค้าก็บอกว่าให้เราเนี่ยนะครับช่วยต่อตรงให้หน่อยนะครับต่อตรงนะโดยการตัดสายแพรแบบนี้นะครับแล้วก็ต่อจ้ำเข้าขาต่อขาเลยนะครับซึ่งเป็นงานที่ละเอียดมากนะครับละเอียดมากๆเลยตัวนี้ นะครับแล้วสายแพรชนิดนี้นะครับบอกเลยว่าโดนความร้อนเกินไม่ได้นะครับเพราะนั้นว่าสายแพรแต่ละชนิดเนี่ยนะครับยิ่งแบบนี้นะครับเราต้องรู้นะครับซึ่งผมเนี่ยนะครับทำงานเกี่ยวสายแพรมาเยอะมากนะครับจน ชำนาญแล้วนะครับจึงสามารถรู้ได้ว่าสายแพรแบบนี้นะครับโดนความร้อนได้เท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ก็ ต้องปอกลายสายแพรนะครับผมซึ่งตัวนี้ที่เราต้องเร่งความเร็วนะครับ ถ้าไม่เร่งความเร็วเนี่ยนะครับตัวนี้ผมบอกเลยว่าชั่วโมงเกือบสองชั่วโมงนะฮะที่ทำมาเนี่ยนะครับเกือบสองชั่วโมง นะครับ ซึ่งเป็น งานที่ละเอียดและช้านะครับก็เลยต้องเร่งความเร็วไม่งั้นก็ นะครับ มันจะค่อนข้างนานมากนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรายละเอียดก็ตามนี้นะก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผมนะครับก็ นะตอนนี้ก็กำลัง จัดเตรียมลวดต่อลายนะครับ นะลวดต่อลายนี้ก็เราใช้เป็นเบอร์เล็กเลยนะครับผมมีหลายเบอร์นะครับ แต่ว่าในเคสนี้นะครับเป็น งานที่แพรนี่เล็กจริงๆนะครับเล็กจัดเลยแล้วก็ เป็นการต่อที่ไม่ได้ต่อแบบปกติทั่วไปเหมือนใน วิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนๆนะครับผม นะครับก็อันนี้ต้องไล่ต่อทีละขาทีละขาอันนี้เห็นอย่างเงี้ยนะครับเหมือนง่ายนะแต่ว่าผมใช้เวลานานมากนะครับในการทำ นะครับ นะครับผมตัวหัวแรงเนี่ยนะครับหัวแรงเราต้องเป็นปลายปลายเล็กเลยนะฮะจะเรียกว่าได้เป็นปลายเข็มเลยก็ได้นะครับ นะครับก็ในช่วงนี้นะครับก็ ทางท่านผู้ชมเนี่ยก็ ชมกันไปตามนี้เลยนะครับผม ในส่วนตัวทางตัวไหนที่ ดูแล้วนะครับจะ ไม่ค่อยเข้าใจหรือจะซับซ้อนเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมถ้า จะอธิบายในจุดนั้นไปนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องไล่ต่อให้ครบทุกขานะครับผม สายแพรตัวนี้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะไม่เราจะไม่ได้รับทำสายแพรเป็นสีขาวแบบนี้นะครับผมนะครับก็อย่างที่แจ้งไว้ข้างต้นนะครับทางลูกค้าเนี่ยนะครับติดต่อเรามาเมื่อน่าจะนานแล้วนะครับแล้วก็หายไปเลยนะครับแล้ว ลูกค้าก็เงียบไปนะครับแล้วลูกค้าก็น่าจะตะเวน หาที่ทำนะครับมา เยอะแล้วนะครับแล้วไม่มีใครรับทำนะครับจนจนก็ ในที่สุดก็ต้องแจ้งมาทางเรานะครับว่า จะเข้ามาทำนะครับผมจนผมเนี่ยจนจำไม่ได้แล้วนะข้อมูลที่เคยคุยไว้จนไม่มีแล้วนะครับผมนี่ลูกค้าก็ นะครับก็ ทวนกันนะครับว่าเราคุยกันว่าอะไรบ้างนะครับแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานัดเวลานัดคิวกันเข้ามานะครับผม ตอนนี้นะครับตัวกล้องเนี่ยนะครับเรา ก็ขยายนะครับพยายามซูมเข้าไป นะครับซูมเข้าไปให้เห็นรายละเอียดนะฮะผม นะครับตอนนี้ก็จะเป็นการประกบ ตอนนี้จะเป็นการประกบ ตัวแพรเนี่ยนะครับที่เราต่อไว้ด้านหนึ่งแล้วนะครับเข้ากับตัวบอร์ดนะครับ เวลางานแพรที่ ผ่านมือผมเนี่ยนะครับที่ผมทำไปเนี่ยนะครับก็ ถ้าตัวไหน สามารถ ทำให้ละเอียดได้เนี่ยเราก็จะ สุดฝีมือเลยนะครับเราจะทำเต็มที่เลยนะครับคือเราเน้นเราจะเน้นงานละเอียดงานสวยด้วยนะครับทีนี้ เวลา เวลาเรา ทาน้ำยากันช็อตไปแล้วเนี่ยที่เห็นเป็นสีดำๆนะฮะมันจะไม่เห็นแล้วครับว่า สวยไม่สวยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอด้วยด้วย ด้วยนิสัยผมเนี่ยผมคนชอบงานที่มันละเอียดละเอียดนะครับงานทำแล้วให้มันให้มันสวยเราก็ ชอบในผลงานเราด้วยนะครับ ก็อย่างใน วิดีโอก่อนๆที่เราทำไว้เนี่ยนะครับผมก็จะ ประมาณนั้นนะครับผมตอนนี้นะครับเราทำไว้ก็น่าจะ ร้อยกว่าวิดีโอแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ ประกบเข้าไปแล้วนะครับ ประกบกับบอร์ดไปแล้วนะครับ เราต่อจ้ำเข้าทุกขาแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็เรียง สายแพรนะครับ ให้ตรงเส้นใครเส้นมันนะครับ ไม่ให้มันไปชนกันนะครับผม ครับตอนนี้ก็ทากันช็อตนะครับ พอทากันช็อตเสร็จเนี่ยนะครับผม นะครับมันตัวกันช็อตเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เพิ่มความแข็งแรงของสายแพรไปด้วยนะครับ แล้วก็จุดต่อของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะบังคับให้จุดสายแพรที่เราต่อเนี่ยนะครับ มันชิดกันมากนะครับ มันระดับ เอ่อหนึ่งมิลนี่เล็กเล็กหนึ่งมิลนี่ยังยังยังใหญ่เกินนะความห่างของมันนะครับ มันเล็กลงไปเยอะเยอะเยอะมากนะครับ แล้วก็ เอ่อมันจะเพิ่มความแข็งแรงให้ตัวสายแพรนะครับ เวลา ดึงหรือเกิดแรงตึงเนี่ยมันก็จะ ช่วยให้แข็งแรงในได้ในระดับหนึ่งนะครับผม นะครับ แต่ว่างานสายแพรเนี่ยเป็นงานที่ ต้องมือเบานะครับ มือเบาและทำให้นิ่มที่สุดนะครับ เพราะสายแพรเนี่ยมันจะ ต้องบอกเลยไม่แข็งแรงนะครับ ขาดง่ายมาก นะครับในของลูกค้านะครับ หรือ ท่านที่เคยแกะ อะไรก็ตามที่มีสายแพรเนี่ยน่าจะเคยขาดกันมาค่อนข้างเยอะนะครับ สำหรับใครที่จะซ่อมสายแพรเนี่ยนะครับ ก็ ดูผลงานเรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลการติดต่อนะ มีเบอร์โทร มี ไอ ดี ไลน์ นะครับ มีชื่อ Facebook นะครับ แล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ผมมาสอบถามส่งรูปมานะครับ จุดที่ขาดนะครับ วัดขนาดมาเทียบกับ ไม้บรรทัดหรือเหรียญบาทหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้รู้ขนาดนะครับ เดี๋ยวเราจะประเมินราคาให้นะครับผม นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ยังไงกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับ เราจะทำ วิดีโอดีๆออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับผมนะครับ ใครจะเข้าไปดูผลงานเราเนี่ยดูตามนี้เลยนะฮะ ซ่อมมือถือทาง YouTube ช่างอู๊ดทีมโฟนนะครับ พิมพ์เข้าไปเลยนะครับผม นะครับ ตอนนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ครับ ก็สามารถส่งงานลูกค้าได้แล้วนะครับผม ครับผมยังไงขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ